สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับนานอนันต์นะครับวันนี้ก็กลับมาบ้านนะครับก็หลายเดือนมาแล้วที่ที่ที่ไม่ได้กลับบ้านนะครับวันนี้ก็ได้กลับมาบ้านนะครับผมสำหรับทริปนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนนะครับเดินรอบๆบ้านนะครับดูสวนเราจะพาไปดูว่าแม่ปลูกอะไรบ้างในรอบบ้านนะครับผมอ้ายชื่อว่าทำมากินนะลูก <laughs> เดี๋ยวพาน้องถังทองครับน้องถังทองครับสวัสดีค่ะเดี๋ยวน้องทองแล้วสวัสดีค่ะแล้วผู้ผู้ผิดนะสวัสดีครับสี่ผมเป็นผู้ชายนะครับผู้ชายนะเดี๋ยวพาถังทองนะครับไปดูรอบๆบ้านนะครับฤดูนี้ก็อันนี้ฤดูร้อนนะครับเนาะมันก็จะร้อนนิดหนึ่งนี่อาทิตย์บ้านนะครับอ่ะ ไปชนควายไหม อืม เอาไหม อืม
โอ้โห
อ่ะตัวควายควายยังราคาถูกกว่าน้องถังทองอีกนะ
ใช่เหรอ
ใช่
เหรอ
ไปแล้วครับดูควายคุยอันดับแรกนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านหลังนี้ก่อนอันนี้สร้างไว้ให้แม่อยู่นะครับสร้างไว้แม่อยู่คือเผื่อที่เขาจะได้ใช้ชีวิตที่แบบเหมือนบนดอยครับก็จะได้ไม่ต้องปรับตัวเยอะนะครับอันนี้คือต้นหมากต้นหมากก็คือแม่ก็กินกินต้นหมากกันนะแม่ไม่ใช่ดิ <laughs> แม่จะกินต้นหมากได้ยังไงคือแม่ก็ชอบกินหมากก็เลยต้องปลูกต้นหมากนะครับสังเกตว่าสังเกตว่าที่สวนเนี่ยคือจะปลูกไว้เยอะเลยครับดูสิครับทุกคนดูดูเพจดูนะเนี่ยมันจะเป็นต้นหมากพวกมะม่วงหรือว่ากล้วยนะครับคือกล้วยเนี่ยคือที่มันมีผลเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้กินนะแฟนพอแฟนคลับมาเราก็ให้แฟนคลับเอาไปกลับไปกินที่บ้านนะครับผม นี่ครับทุกคนครับสังเกตดูนะครับนี่ฝั่งนี้ก็มีเห็นไหมอันนี้ก็มีเหมือนกันนะต้นหมากเยอะมากเลยในส่วนนี้ผมจะปลูกไว้หลายอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าอันนี้อันนี้อะโวคาโดครับอะโวคาโดเรานี่รู้สึกว่าต้นนี้โตละคืออะโวคาโดนี่ผมปลูกหลายพันธุ์มากไม่ว่าจะเป็นพันธุ์แฮกพันธุ์อะไรละพันธุ์อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่าที่ที่โตดีๆก็คือพันธุ์พื้นเมืองครับโตดีมากแต่แต่ยี่ห้ออื่นไม่ใช่ยี่ห้อ <laughs> พันธุ์อื่นนี่ไม่ไหวครับผม ไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็คืออะโวคาโดที่ผมปลูกไว้แต่ว่าบางต้นมันก็จะใหญ่บางต้นมันก็จะเล็กนะครับมันจะไม่เท่ากันโอเคอันนั้นคือส่วนที่เราปลูกไว้นะครับเนาะนะครับไปเราไปเข้าไปที่บ้านกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปทำความสะอาดห้องน้ำกันดีกว่าเพราะว่า เราอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยบางที อย่างบ้านหลังเนี้ยครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นแขกบางทีมาบ้านอย่างเงี้ยครับผม อ่าสิ่งที่สำคัญคือห้องน้ำนะครับเราต้องสะอาดนะครับเนาะเพราะว่าห้องน้ำก็เหมือนเป็นหน้าเป็นตาให้กับเรานะครับห้องน้ำไม่สะอาดนะครับเดี๋ยวก็เหมือนว่าเราเป็นคนไม่สะอาดเนาะแต่ว่าผมเป็นคนสะอาดครับอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแต่ว่าอันนี้คือไว้สำหรับอ่าอาบน้ำสองห้องนี้อาบน้ำอันนี้แบบข้างนอกนะครับคืออันนี้ใครสามารถใช้ได้ใช้ได้หมดเลยนะอันนี้ใครสามารถใช้ได้ทุกคนเลยนะครับห้องน้ำสาธารณะ ใช้ได้หมดเลยอันนี้ก็จะเป็นห้องหนึ่งสองสามสี่นี่เป็นห้องน้ำไอ้สองห้องเป็นห้องอาบน้ำครับผมผมจะพาทุกคนนะไปดูห้องน้ำในบ้านนะครับจะไปดูว่าห้องน้ำมันจะสะอาดไหมหรือว่าเราต้องเอ่อถ้าไม่สะอาดเราต้องจัดการยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเนาะเข้าไปดูห้องน้ำในบ้านกันโอเค นะครับไปดูห้องน้ำกันครับไป อ่า เป็นไงครับห้องน้ำที่บ้านผมสกปรกมากสังเกตได้ว่าห้องน้ำตัวเนี้ยมันจะมีคราบนะครับมันจะมีคราบสีดำๆนะครับผมนะห้องน้ำที่บ้านผมมันเป็นตัวแบบชักโครกที่ไว้เหยียบเนาะวันนี้ก็เลยจะมาจัดการซะหน่อยนะครับในการจากที่มันดำแล้วดูสภาพไม่ได้นะครับผมจะสุดท้ายมันเป็นห้องน้ำที่แบบเหมือนได้ห้องน้ำใหม่มาเลยนะครับโอเคครับนี่ก็คือตัวช่วยในการล้างห้องน้ำของผมนะครับคือตัวนี้คือผมใช้ประจำที่บ้านเลยนะครับผมก็คือตัววิซอลพิงนะครับตัวนี้คือประหยัดแรงนะครับไม่ต้องขัดเยอะคราบต่างๆนะครับมันก็จะหลุดออกได้ง่ายนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับผมตัวนี้สะอาดนานสบายแรงนะครับและที่สำคัญคือกลิ่นเขาไม่ฉุนวันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับไปขัดห้องน้ำด้วยตัวเองเลยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับผม
ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คน
ว้าวนะครับตอนนี้ห้องน้ำของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับสะอาดเอี่ยมเลยนะครับผมบอกเลยว่าบอกวิ่งเข้าตาเลยนะครับทีนี้ครับผมคราบนะครับสังเกตนะครับคราบที่อยู่ในห้องน้ำครับผมก็ขัดไปแบบออกมาหมดเลยเกลี้ยงเลยนะครับผมเหมือนเราได้ห้องน้ำใหม่กลับมาเลยนะครับผมจากที่ห้องน้ำที่เต็มไปด้วยคราบสกปรกต่างๆนะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือสะอาดแบบไม่มีที่ติกันเลยทีเดียวนะครับโอเคครับเอาเป็นว่าใครที่อยากได้ห้องน้ำที่สะอาดเอี่ยมแบบผมนะครับต้องไปจัดเลยล่ะครับกับตัววิซอลพิงนะครับผมก็ใครที่อยากใช้นะครับก็สามารถไปซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วประเทศนะครับผมก็สามารถไปใช้กันได้เลยอยากให้ได้ลองครับผมบอกว่าของดีจริงๆครับผมแล้วอย่าลืมไปใช้กันนะครับและที่สำคัญครับตอนนี้ทางวิซอลมีกิจกรรมให้ได้ร่วมสนุกลุ้นทองไปกับ เอ็ม วี เพลงใหม่ของพี่โจอี้ภูวศิลป์ที่ไม่ต้องเป่าคาไทยต่อไปครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วมาร่วมติดแฮชแท็กเพื่อให้ทางทีมงานได้หาผู้โชคดีได้แบบง่ายๆนะครับอย่าลืมไปซื้อมาใช้กันนะครับย้ำอีกครั้งนะครับวิซอลพิงค์สะอาดนานสบายแรงครับผม